สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินแวนไดเมนชั่นนะคะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้สุ่มนะคะ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดมาแจกกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม RoV อะไรใหม่ๆเนาะทุกคนก็กดแชร์กดไลค์กดกระทืบไลค์กด subscribe อะไรมาเลยนะคะ คลิปนี้ก็ นั่นแหละเดี๋ยวเรากดกลับออกมานะคะ กดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะสำหรับแวนไดเมนชันนะคะ กดมาตรงรูปปฏิทินนะคะ จะเจอกับประกาศแลกโค้ดไอเทมนะคะ กดแลกโค้ดไปเลยนะ คือโค้ดนี้เป็นโค้ดที่พิเศษมากนะคะ เป็นโค้ดของเราเองนะคะ ที่เอามาแจกเนาะอยากให้ท่านผู้ชมใส่กันเยอะๆนะคะ นี่อ่ะ ก็จะเป็น
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
โค้ดนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่แล้วก็กดแลกโค้ดไปเลยนี่คือเราได้ทดลองใส่ก่อนแล้วนะ ถ้าแลกไม่ได้จริงเนี่ยไม่แจกนะคะทุกคนซึ่งโค้ดนี้นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 27 นี้เท่านั้นนะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่คือจะเป็นอะไรที่โชคดีมาก เดี๋ยวจะแปะลิงก์โค้ดไว้ให้อีกทีนะคะ ทุกคนอ่ะกดมาตรง รูปรถเข็นนะคะ จะเจอกับ Event Reward จะได้เป็นอันนี้นะคะ พลุไฟต่างมิตินะคะ เอาไปเล่นในกิจกรรม Valhein Dimension นะคะ ก็คือเอาไปเล่นได้ฟรี 5 ครั้งนะคะ กดกลับออกมาเลย หรือว่าใครที่จะเอาไว้สุ่ม skin ฟรีเล่นๆก็ได้นะคะ ทุกคนอีกก็เล่นฟรีไปเลย คือเรามี 5 อันนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงแบบท้ายๆกิจกรรมแล้วแหละ ก็ถือว่าแบบมาแจกนะคะ คืนกำไรให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ นี่อ่ะพลุเหลืออ่ะก็สุ่มเล่นๆไปแบบนี้นะคะอันนี้ได้เป็นเฮ้ย skin หรือใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอาไปเล่นแบบเผื่อสุ่มได้ skin เช่านะคะ ก็ถือว่า ก็โอเคทุกคนเผื่อแบบเอาไปเล่นอะไรอย่างนี้นะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรม RoV ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ